สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะคะ โค้งสุดท้ายเลยนะคะ โค้งสุดท้าย ปู่ขอนแก่นเล่าความฝันให้ฟังเมื่อวานนะคะ ก็ในความฝันของปู่ขอนแก่นเป็นความฝันที่ดีมากๆ ปู่ขอนแก่นเล่าให้ฟังว่าเห็นผู้ชายเป็นคนโบราณนะคะ เป็นคนโบราณแล้วก็เดินมาแล้วก็กำเห็บมาหนึ่งกำมือกำเห็บมาหนึ่งกำมือแล้วเขาก็ขว้างโยนขว้างมาเหนือหัวของ อะไรนะขว้างผ่านหัวของปู่ขอนแก่นไปนะ แต่เห็บอะประมาณสัก10-20ตัวนะ มันก็ตกมาที่หัวของปู่ขอนแก่น มันก็ตกมาที่หัวนะปู่ขอนแก่นก็บอกว่า เอ้ยทำไมมาขว้างแบบนี้นะ แล้วเขาก็เดินหนีไปนะ ผู้ชาย คนนั้นนะที่เป็นคนโบราณนะ เป็นคนแก่แล้วก็เป็นคนโบราณนะ ความฝันของปู่ขอนแก่นก็มีประมาณนั้น เราก็มาแปลความฝันกันเนาะว่ามันจะหมายความว่ายังไง เพราะว่าวันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีนะ จะเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ วันภาษาไทยแห่งชาติก็คือวันที่ 29 กรกฎาคม หวยเมื่อปีที่แล้วหวยออก 29 ข้างล่างนะคะ 29 ข้างล่าง แล้ว เมื่องวดที่แล้วของเดือนมิถุนายน 2565 หวยก็ออก 92 นะคะ มันก็คือเลขของ วันภาษาไทยแห่งชาตินั่นแหละ 9229 นะ งวดที่แล้วมันออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ปีที่แล้วก็คือปี 2564 เนี่ย วันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ย หวยออก ข้างล่าง 29 วันภาษาไทยแห่งชาติเลยนะคะอ่ะแล้วความฝันของปู่ขอนแก่นเนี่ย เห็บที่อยู่บนหัวอันเนี้ยเขาหมายถึงสำนวนไทยที่หมายถึงหมาตายเห็บโดดหมาตายเห็บโดดนะคะ เป็นที่รู้กันในหมู่ข้าราชการ ในโดยเฉพาะข้าราชการทหารนะคะ ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในช่วงเดือนกันยายนไปเดือนตุลาคมนะคะ เขามีสำนวนไทยในบทความเลยนะคะ ไปเปิดบทความอ่านได้เลยว่าหมาตายเห็บโดดอ่ะเขาเขียนว่ายังไงเนาะแล้วทีนี้เขาก็ เขียนบทความเนี้ยถึง ในบทความก็จะมีบทความที่เขียนพาดพิงไปถึงนายกทักษิณนายกคนที่ 23 ที่เขาบอกว่าที่เขาเขียน ในนั้นบอกว่างานวันเกิดของนายกนะ วันที่ 26 กรกฎาคมเนี่ยวันที่ 26 กรกฎาคมเนี่ยมันเหมือนแบบก่อยนะคะ มันเหมือนกร่อยแบบนั้นอ่ะเขาเขียนถึงเลข 23 แล้วทีนี้เลข 23 เนี่ยมันเป็นเลขที่น่าสนใจมากๆ เนื่องจากว่า วันที่ 29 กรกฎาคมเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ วันภาษาไทยแห่งชาติมาจาก การที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงบรรยายเรื่องปัญหาการใช้ภาษาไทยของพระสงฆ์นิกรนะคะ ในมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะ พระองค์บรรยายเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2505 จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ 60 ปีเลยนะคะ 60 ปี แล้วเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 42 5 ธันวาคม 2542 คณะรัฐมนตรีก็มีความเห็นชอบนะคะ เห็นชอบว่าน่าจะเห็นชอบว่า ให้วันที่ 29 กรกฎาคมเนี่ยเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติก็เนื่องจากว่าระลึกถึง พ่อขุนรามคำแหงด้วยนะคะที่พระองค์ประดิษฐ์ลายสือไทยนะคะลายสือไทยเมื่อพ.ศ. 2000 พ.ศ. 1826 1826 นะคะ ในการที่พ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์อักษรไทยพ.ศ. 1826 แล้วก็ระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรง บรรยายเรื่องปัญหาการใช้ภาษาไทยนะคะเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2505 ครม.ก็เลยมีมติว่าวันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีให้เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติเมื่อปีพ.ศ. 2542 จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ครบ 23 ปีนะคะ23 ปี 23 ปีวันภาษาไทยแห่งชาติครบ 23 ปีนะคะแล้วก็มีบทความเรื่องของ หมาตายเห็บโดดก็คือเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในปีงบประมาณถัดไปนะคะก็คือว่าเขาก็จะพูดถึงเรื่องของช่วงคน ถ้าพูดถึงช่วงชีวิตคนนะคะช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยเขาก็จะแบ่งชีวิตออกเป็น5ช่วงอายุก็คือ12ย่าง13 24ย่าง25ย่าง26 36ย่าง37 48ย่าง49 60ย่าง61นะคะอันนี้ก็คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่เราจะต้องสนใจนะคะอันเนี้ยเลขอันเนี้ยเป็นเลขที่น่าสนใจที่จะต้องนำมาใช้ในเรื่อง ในการตอบคำถามว่าไอ้ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำหรับหวยงวดเนี้ยจะเลขอะไรเนี่ยมันมีเลข13เลข25 26เนี่ยเลขไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นเลขอะไรเพราะว่าตอนเนี้ยที่เราบอกว่าอาจจะเป็นเลข14นะหรือว่าเฮ้ยไม่ใช่แล้วหรือว่าอาจจะเป็นเลข13เราก็เอาเลยนะเราก็ต้องเป็นระวังนะเลข13แล้วก็ต้องเลข14เดี๋ยวนะเราต้องคิดนะเราเลข24เราไม่เอาเราก็จะเลข25กับเลข26เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นเลขบนไอ้ตรง25 26อ่ะจะเป็นเลขบนเราจะเอาเลขอะไรเพราะว่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วเลข13เราจะเอาเลข13หรือเอาจะเอาเลข14เพราะว่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อคือเราจะดูอีตรงมันย่างไง ย่างก็คือแบบหัวเลี้ยวหัวต่อก็คือย่างขึ้นมาเพราะว่ามันจะมีน้องพลอยที่ฝันว่าเอา ลูกของตัวเองสองคนนะไปย่างอ่ะแบบนั้นอ่ะเขาเรียกว่าพวกเบญจเพสพวกอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าย่างนะไอ้ตรงย่างเนี่ยช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะ หวยงวดเนี้ยจะเกี่ยวกับหัวเลี้ยวหัวต่อจะเกี่ยวกับสองแง่สามง่ามเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้แหละไม่รู้จะเลขอะไรนะแล้วทีนี้ เขาก็บอกว่าตรงที่มีฝันของแม่นงนะคะที่มีผี7คนแล้วก็หัน หน้ามาถามแม่นงนะตรงนี้แม่นงนะหันหน้ามาถามว่าจะไปไหนเหรออย่างเงี้ยแล้วก็หันแต่หัวมานะเขาเรียกตรงเนี้ยนอกจากจะแปลว่ากลับลำนะยังหมายถึงหัวเลี้ยวหัวต่อ หัวเลี้ยวหัวต่อนะเพราะว่าเขาเอาแต่หัวหันมาหาแม่นงนะเขาไม่ได้เอาตัวมานะเพราะว่าเขาเป็นผีเขาก็เป็นเขาสื่อว่าหัวเลี้ยวหัวต่อเอ๊ะหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยมันจะเลขอะไรเนาะ เนี่ยเราต้องไปนั่งคิดว่าไอ้หัวเลี้ยวหัวต่อจะเลขอะไรดีเนาะระหว่าง 13 หรือจะ 14 เนี่ยจะ 13 หรือจะ 14 หรือว่าจะเลข 23 หรือว่าจะเป็นเลข 25 26เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ฝันของปู่ขอนแก่นก็คือ หมายความว่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วก็ ถ้าเขาบอกว่าหมาตายเห็บโดด ก็หมายความว่านายที่หมดอำนาจอะลูกน้องหายหมด ฝันของปู่ขอนแก่นก็คือ วันภาษาไทยแห่งชาตินะคะ จะ 29ไหมเพราะว่าเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ หรือจะ 23ไหมเพราะว่าครบ 23 ปีวันภาษาไทยแห่งชาติเอาให้ได้เลยนะ แล้วแต่ใครเลยนะอันเนี้ยอยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละคนและว่าจะเอาเลขอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิป อะไรอะ โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย ให้แปลเลยนะคะ ว่าหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วแต่ใครจะไปเลือกเลยนะคะ ว่าจะเลี้ยวจะ